สวัสดีครับท่านผู้บริหารนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าว Thailand Animator Festival ครั้งที่สองนะครับเทศกาลแอนิเมชันอิสระเพื่อสังคมครับผมนพรนะฮะดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้รับเกียรตินะครับให้ขึ้นมาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับสำหรับงาน Thailand Animator Festival ครั้งที่สองนะครับเทศกาลแอนิเมชันอิสระเพื่อสังคมครั้งนี้นะครับจัดโดยบริษัท Sputnik Tales Social Animation Studio นะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิสยามกัมมาจลธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพสสสและสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนสสยนะครับนอกจากนั้นนะฮะยังได้รับความร่วมมืออันดีจากองค์กรภาคสังคมสื่อมวลชนและแอนิเมชันสตูดิโอต่างๆนะครับซึ่งหน่วยงานเหล่านี้นะครับได้เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมความสามารถเยาวชนไทยในด้านแอนิเมชันซึ่งนับเป็นสื่อที่มีพลังมากมายนะครับในการสื่อสารเรื่องราวดีๆไปสู่จิตใจเด็กและเยาวชนที่จะเติบโตเป็นอนาคตของชาติต่อไปนะครับและยังเห็นว่านะครับการสร้างนักแอนิเมชันที่นอกจากจะมีฝีมือที่ดีแล้วนะครับพวกเขานะฮะถ้ามีจิตอาสาเพื่อผู้อื่นควบคู่กันนะครับก็จะเป็นหนทางสำคัญส่วนหนึ่งนะครับที่จะร่วมเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เทศกาล Thailand Animator Festival ครั้งที่สองเนี่ยนะฮะเทศกาลแอนิเมชันอิสระเพื่อสังคมนะครับปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะคนที่จะพูดเรื่องราวของโครงการนี้ได้ดีที่สุดก็คงจะต้องเป็นพ่อหนุ่มคนนี้แหละนะครับคุณรัฐ จำปามูลนะครับเจ้าของกิจการเพื่อสังคม Sputnik Tales และก็เป็นผู้จัดงาน Thailand Animator Festival ครั้งนี้ด้วยครับขอเชิญน้องรัฐครับเชิญครับ
สวัสดีครับ พี่เปา พี่เข็มพร พี่นิกกี้ พี่เบียร์ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมรัฐ จำปามูลครับ เป็นผู้ก่อตั้งกิจการแอนิเมชันเพื่อสังคม Sputnik Tales แล้วก็เป็นผู้ริเริ่มโครงการ Animator Festival ครับ ก็จริงๆแล้วผมเองนั้นก็เป็น animator คนหนึ่ง เป็นนักเล่าเรื่องคนหนึ่งที่ชอบแอนิเมชันมากๆ แต่จุดเริ่มต้นของผมอาจจะแตกต่างกับคนอื่นหน่อย เพราะว่าผมเริ่มต้นมาจากเมื่อ เก้า ปีก่อน ผมเป็นบัณฑิตวิศวกรรมการบินและอวกาศ ที่นาทีนั้นไม่มีใครเลยสักคนที่เชื่อว่าผมตัดสินใจมาเป็น animator แล้วจะถูกทาง แต่ตอนนั้นผมมีความเชื่อมั่นอยู่เต็มหัวใจว่า social animation หรือแอนิเมชันเพื่อสังคมอะครับ มันเปลี่ยนแปลงโลกได้ โดยเฉพาะโลกในสายตาของเด็กๆ เด็กๆที่เขาได้ดูแอนิเมชันเหล่านั้น เด็กๆที่เขาเชื่อว่าแอนิเมชันคือเพื่อนของเขา ผมเชื่อครับว่าสิ่งที่แอนิเมชันพูดจะไปถึงเด็กๆและมันจะเปลี่ยนแปลงพวกเขาได้ และความเชื่อนี้ของผม ถูกยืนยันอย่างสมบูรณ์เมื่อสามปีก่อน ความเชื่อของผมถูกยืนยันเพราะว่า ครั้งหนึ่ง แอนิเมชันเรื่องหนึ่งของผม ได้ช่วยให้ ใครบางคนไม่ฆ่าตัวตายครับ แอนิเมชันเรื่องนั้น ผมทำขึ้นจากแรงบันดาลใจ ที่ผม เศร้ากับมันมาก แรงบันดาลใจนั้นก็คือ การฆ่าตัวตายของ น้องชายคนหนึ่งที่ผมรู้จักเขาดี ตอนนั้น ผมทำงานเพื่อระลึกถึงเขา เพื่อให้กำลังใจกับใครก็ตามที่ได้ดู งานชิ้นนั้นคือเพลงพระอาทิตย์ครับ ที่กำลังขึ้นอยู่จอด้านข้างของทุกท่านครับ เพลงพระอาทิตย์เป็นงานแอนิเมชันที่ ทำด้วยคนเพียงคนเดียวและมีความยาวร่วมๆหนึ่งชั่วโมง โชคดีที่เพลงพระอาทิตย์ ถูกมองเห็นจากองค์กรหลายๆองค์กรและมอบรางวัลให้มัน เพลงพระอาทิตย์ถูกพูดถึงผ่านพี่ๆสื่อมวลชนใจดีหลายๆท่าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันทำให้ผมได้รับรู้ถึง ความภาคภูมิใจในงานที่ผมทำครับ และผมก็คิดว่า นักแอนิเมชันอิสระทุกคนที่ทำงานเพื่อสังคมก็คงต้องการความรู้สึกนี้เช่นกัน แต่เหนือกว่าการพูดถึง ก็คงไม่พ้นข้อความจากคนที่ดูงานของผมครับ ข้อความที่บอกว่าเขารู้สึกยังไงกับมัน ข้อความที่บอกว่า งานของผมมีความหมายกับพวกเขาขนาดไหน และโดยเฉพาะข้อความที่บอกว่า เขาไม่กรีดข้อมือตัวเองเพราะได้ดูงานผมครับ คือ ครั้งนั้นเป็นครั้งที่ทำให้ผม มั่นใจมากในสิ่งที่ผมกำลังเลือกทำอยู่ ผมศรัทธาในแอนิเมชันเพื่อสังคมครับ และผมคิดว่า แอนิเมชันเพื่อสังคมคือสิ่งที่ทรงพลังมาก ในการสื่อสารประเด็นต่างๆไปถึงเด็กและเยาวชน แต่ว่า งานของผมเองมันก็เป็นเพียงส่วนน้อยนิดเพราะยังมีแอนิเมชันเพื่อสังคมอีกมากมายมี thesis ดีๆมีผลงานของคนที่เก่งกว่าผม ไม่เคยถูกพูดถึง ไม่เคยถูกเผยแพร่ พวกเขาทำงานโดยที่ไม่มีใครรู้ดูกันกลุ่มแคบๆแล้ววันหนึ่ง เขาก็หมดแรงลงไปแล้วเขาก็ไม่ได้ทำต่อ นี่คือความเศร้าใจอย่างหนึ่งที่ผมเก็บมาเป็นแรงในการทำ Animator Festival ครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เพลงพระอาทิตย์ ทำให้ผมโชคดีได้ไปเป็นกรรมการในการแข่งขันแอนิเมชันต่างๆ ได้ไปเป็นวิทยากรในค่ายต่างๆที่ ถ่ายทอดความรู้ให้เยาวชน ได้ตรวจผลงานของเด็ก มันทำให้ผมพบว่า มีผลงานดีๆอีกเยอะจริงๆที่ไม่เคยถูกพูดถึง และมันควรจะถึงเวลาแล้วที่จะมีพื้นที่ให้พวกเขาเหล่านั้น ผมได้เห็นสายตาของเขาตอนที่ผมสอน ผมได้เห็นแววตาของของคนที่รักแอนิเมชันและและอยากสื่อสารในในสิ่งที่ไม่ใช่ธุรกิจครับ สิ่งเหล่านั้นมันมันมันมีค่ามาก มันแบบมันเป็นพลังให้ผมมากที่ผมต้องใช้ทุกอย่างที่ผมมีนะตอนนี้เพื่อรวบรวมพวกเขาเพื่อเพื่อให้พวกเขาได้รับในสิ่งที่ผมเองก็เคยได้ จนทำให้ผมแบบทำงานเพื่อสังคมมาตลอดนะครับ นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ Thailand Animator Festival ครับ และวิดีโอต่อไปก็จะเป็นโครงสร้างของ Animator Festival นะครับ หลักคิดที่เราคิดมันขึ้นมา เริ่มต้นจากเราพบปัญหาของการสื่อสารของสื่อเพื่อสังคม ที่สื่อในปัจจุบันส่วนใหญ่ยังไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน เพราะเนื้อหาหนักเกินไปเข้าใจยาก และบางทีก็ไม่ได้โดนใจวัยรุ่นนะครับ ผมเชื่อว่าแอนิเมชันนี่แหละคือคำตอบที่จะทำให้ประเด็นต่างๆทางสังคมถูกบอกเล่าอย่างมีความหมายโซเชียลแอนิเมชันนี่แหละที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเด็ก แต่โซเชียลแอนิเมชันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าไม่มีตัว animator ครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่งานของเราชื่อ Animator เราเน้นที่ตัวบุคคล บุคคลที่เขาสนใจในการทำแอนิเมชันเพื่อสังคม พวกเขาควรจะมีความสุขในงานที่เขาทำ ควรได้รับโอกาสในการทำงานที่เขาชอบ เพราะผมเชื่อว่าการทำให้พวกเขาทำงานอย่างนี้อย่างยั่งยืน คือกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสื่อเพื่อสังคมในอนาคตครับ Thailand Animator Festival เทศกาลแอนิเมชันอิสระเพื่อสังคมหนึ่งเดียวของไทย เทศกาลที่ให้โอกาสแจ้งเกิดกับ animator ที่มีทั้งความสามารถควบคู่กับจิตอาสา เทศกาลที่มอบโอกาสให้เขาได้ภูมิใจในงานที่พวกเขาเชื่อมั่น อิสระของเราก็คือเราเปิดรับผลงานทั้งหมดโดยไม่มีโจทย์ใดๆบังคับ เป็นเทศกาลเดียวที่ไม่ให้โจทย์พวกเขา เพราะการทำงานโดยไม่มีโจทย์คือเจตจำนงของเขาโดยแท้จริงครับ แล้วเราก็ไม่จำกัดความยาวไม่จำกัดเทคนิค และก็ไม่จำกัดแม้กระทั่งว่าเขาเคยส่งงานไหนมาก่อนหรือเปล่า นอกจากนั้นงานของเราคือพื้นที่เพื่อสังคมที่เปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้เยาวชนที่มีความใฝ่รู้สังคม เราค้นหาผลงานโดยเน้นที่คอนเทนต์เพื่อหางานที่สื่อสารสังคมได้อย่างแข็งแรง และมอบโอกาสพัฒนาเยาวชนทั้งด้านศักยภาพ และจิตอาสาครับผม เพราะ ห้า อย่างที่เราทำก็คือ การเปิดรับผลงานอย่างอิสระ คัดเลือกผลงานโดยเน้นที่เนื้อหา และนำมาพัฒนาในค่ายเยาวชน และนำมาสู่เทศกาลฉาย และเผยแพร่ผลงานแอนิเมชันเพื่อสังคมดีๆ ให้เป็นวงกว้างที่สุดครับ นี่คือไอเดียแรกเริ่มของ Animator Festival ที่ตั้งต้นขึ้นเพื่อผลักดันผลงานแอนิเมชันที่สื่อสารสังคมให้แข็งแรงที่สุด เพราะเราเชื่อว่าการเชื่อมโยงสามองค์ประกอบ ที่เรามองเห็นว่าน่าจะผลักดันกันแล้วให้เกิดวงรอบของความยั่งยืนก็คือ การทำให้ animator เพื่อสังคม มีที่ยืน มีความภูมิใจ ทำให้สังคมได้รับสื่อเพื่อสังคมดีๆ และทำให้ภาคธุรกิจแอนิเมชันได้รับคนที่มีความสามารถ